สวัสดีครับ วันนี้มีข้อสังเกตเรื่องลายนิ้วมือด้านหลังพระผงสุพรรณ จากหนังสือพระผงสุพรรณที่เขียนโดยอาจารย์มนัสโอภากุล พอสรุปเรื่องลายนิ้วมือได้ว่า ลายนิ้วมือด้านหลังพระผงสุพรรณส่วนมากเป็นแบบก้นหอย สำหรับแบบที่เป็นมัดหวายและแบบที่ไม่มีลายนิ้วมือด้านหลังก็มี แต่พบหนึ่งในพัน ลายนิ้วมือด้านหลังอาจจะมีร่องรอยการกดครั้งหนึ่งสองครั้งหรือสามครั้งก็มี มือด้านหลังน่าจะมาจากหลายคนช่วยกันกด ไม่ใช่พระมหาเถระปิยทัสสีศรีสารีบุตรแต่เพียงผู้เดียว อย่างน้อยยังมีฤาษีอีกสี่ตนที่ยังมาช่วยสร้างพระ ท่านจึงให้ทัศนคติว่าน่าจะมาจากหลายคนช่วยกันกด ส่วนตำแหน่งที่กดกึ่งกลางบ้าง บนบ้าง เยื้องล่าง เยื้องซ้าย เยื้องขวา เป็นไปได้หมด ท่านแนะนำให้เลือกลายนิ้วมือที่หยาบใหญ่ หยักเป็นคลื่นและปรากฏจุดเนินเรียบเป็นสำคัญ ความหมายของจุดเนินเรียบก็คือปกติกึ่งกลางลายนิ้วมือเราจะเป็นมัดหวายหรือก้นหอย แต่จุดเนินเรียบนี้จะไม่ปรากฏร่องรอยลายนิ้วมือ จะเป็นเพียงเนินเรียบๆเท่านั้น สังเกตที่วงไว้ตรงกลางนะครับ